วันนี้ไปเจออีแพรดในป่าอีกแล้วนะครับ นกอีแพรดนะครับผมไม่ใช่นกกางเขนนะ มันจะคล้ายๆกันครับผมถ้ากางเขนบ้านก็จะออกดำๆขาวๆนะครับส่วนอีแพรดเนี่ย จะมีคิ้วขาวแล้วก็ไม่ดำปีนะจะออก น้ำตาลน้ำตาลหน่อยๆนะครับ ถ้าเรียกชื่อเต็มๆก็คืออีแพรดแถบอก คอดำอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยนะครับชื่อของเขานะครับ ก็เป็นนกเป็นสัตว์คุ้มครองเหมือนกันนะครับ ก็หาดูไม่ยากนะครับตามห้างนาตามบ้านหรือว่าตามคลอง ก็จะมี ให้เราเห็นอยู่บ่อยๆนะครับ เสียงเนี่ยจะแป๊ดแป๊ดแป๊ดเลยนะครับผม บางที่เขาจะเรียกว่าอะไรนั่นนกใบพัดหางพัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าเวลาเขาบินเนี่ยเขาจะ แบบหางไปด้วยก็คือไล่แมลงนะครับกินแมลงเนี่ยเล็กๆน้อยๆนะครับ คาบมาป้อนลูก พอดีเลยผมขี่ผ่านมาเห็นนกกระจาบเนี่ยเจียวเจ้านะครับ เสียงนกเจียวเจ้านั่นคือกระจาบเต็มหมดนะ ก็เหลือบไม่เห็นรังเจ้าตัวนี้ก่อนนะครับ ก็เลยตั้งกล้องไว้แล้วก็ออกมาห่างๆนะครับ วันนี้แดดร้อนมากผู้ชม วันอาทิตย์นะครับ อาทิตย์ที่รู้สึกว่า18ฮะ18นะครับผมวันนี้นะครับ โหอากาศร้อนจริงๆนะ มีไข่2ฟองท่านผู้ชมออกมาแล้ว1ตัวนะครับแล้วก็อีกฟองอยู่นู่นนะฮะเห็นลางๆนู่นนะครับ คือมันอยู่ในคลองด้วยนะครับมันไม่สามารถที่จะตั้งกล้องใกล้ๆได้นะ ก็สูงสุดได้แค่นี้แล้วนะครับผม เห็นไม่เต็มรังนะครับ มีอยู่คู่เดียวครับผมตรงนี้นะครับบินไปบินมานะครับ ก็จะสลับกันเฝ้าอะรังอะระหว่างพ่อกับแม่นะครับ ป้องกันเสียงเจ้านกกระปูดนะร้องอยู่ห่างนะครับ ตัวดีเลยนะนกกระปูดนะครับ ตอนนี้ผมไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วนะครับผมตั้งกล้องไว้แล้วก็ซูมเข้าไปหาครับ กดบันทึกไว้เลยครับผม แล้วก็ออกไปห่างๆ ถ้าเราอยู่ใกล้ๆเนี่ยเขาไม่เข้ามาแน่นอนเพราะอยู่ในป่านกป่ามันจะเปรี้ยวกว่า นกตามบ้านหรือว่าตามห้างนาท่านผู้ชม นะถ้าอยู่ใกล้ๆจริงๆเนี่ยก็ต้องแบบพรางตัวให้ดีนะครับแทบจะไม่กระดุกกระดิกนะครับ เนี่ยครับมีอยู่ตัวหนึ่งแล้วก็ไข่ฟองหนึ่งนะครับ แมลงเล็กๆครับผมถ้าตามสวนเรานี่ก็จะเห็นอยู่นะครับ แมงหวี่เล็กๆเนี่ยชอบมาก มีคิ้วขาวข้างบนนะครับผม เวลาเขาเหลือกตาไปเหลือกตามาอย่างเงี้ย <laughs> มันก็น่ารักอีกแบบหนึ่งก็ขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่คอยติดตามชมคลิปผมตลอด ก็ฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับผม เพจธรรมชาติกับพวกเรานะครับ เป็นเพจเล็กของพรานมังกรครับผม เกี่ยวกับธรรมชาติล้วนๆท่านผู้ชมนะครับ แต่ถ้าท่านใดอยากชมเรื่องผึ้งการตีผึ้งการบอกวิธีต่างๆ เรื่องน้ำผึ้งอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็เพจใหญ่พรานมังกรครับผมสวัสดีครับ